ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับ ขอบคุณมากครับ
อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับ เพราะความสุขที่สุดของคนคือการรับประทาน อย่าไปกลัวอ้วนอะไรกันนักหนา บางคนไอ้นั่นก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่กิน ดูสิครับกินทุกอย่างเลยฮะ
ปากกับคนทักอ้วนก็จริงๆอ่ะแต่ผมเชื่อคำพระไง
อ่า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ท่านบอกว่าให้ทานเยอะๆทานเยอะแล้วดีก็เลยอ้วน
ให้ทานหมายความว่าให้
นี่
ไม่เหมือน
ทำบุญทำ
นี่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 
ไม่เหมือน
ทาน
นี่นี่นี่
หลังๆนี่วันหลังไป rehearsal ไปซ้อมใหญ่กันก่อนดีไหมฮะ
ทานที่ว่านั้นมันเป็นทานศีลภาวนา
อ่า
ไม่ใช่รับประทาน
ให้ทำบุญทำทานไม่ใช่ให้
อ่า
ใช่
ทานไม่ใช่รับประทาน
ใช่
อ่า
เขาเข้าใจผิดอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้เข้าใจผิดหรอกเขาเล่นจังหวะผิด
จังหวะผิด อืมปูไปอย่างนี้เลย
ปูไปอย่างไปเล่นอย่างแจกของดีกว่าครับ
อ่า
อ่า
วันนี้มากันแล้วเฮ้ยคุณมีมือถือป่ะ
ครับ
มี
ฮะ
คุณมีมีป่ะ
มีมือถือมีครับ
มีครับ
เฮ้ยไม่เหมือนผม
ฮะนี่
ผมมีพัดลมมือถือ ไปทำอะไรเท่สุดๆท่านผู้ชมวันนี้เราแจกพัดลมมือถือพกพาความเย็นไปได้ทุกที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักการเดินทางมีหลอดไฟส่องสว่างปรับระดับได้เปิดเป็นไฟฉายก็ได้เปิดเป็นไฟกระพริบก็ได้แจกผู้ชมทางบ้านที่โทรมาเก้าเครื่องด้วยกันและแจกสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยหนึ่งเครื่อง
อืม
ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแจกสิบเครื่อง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเอาไปเลย เป็นพัดลมมือถือ
อันนี้เหมาะเหมาะเลยนะเราชาร์จแบตไว้อะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เวลาสมมุติเราไปไปกางเต็นท์ไปทำแคมปิ้งเงี้ยก็พกไปเลย
แคมป์แคมปิ้ง ไปตามเต็นท์
อ่า ไปทำเต็นท์
ไปตั้งเต็นท์ไปตาม
เออ
ไปตั้ง
เต็นท์
เออไปทำ
เต็นท์
เออ
เต็นท์
เออวันนี้เป็นอะไรไม่รู้สองสามครั้งแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเป็นเหมือนทุกวันอ่ะ
ฮะ เอ๊ะโดนว่านี่
ไม่น่าเลยไม่น่าไม่น่า
อันเนี้ยน่าได้จริงๆนะท่านผู้ชมเนี่ยสนุกเห็นไหมเอาไปเล่นอย่างที่คุณณวัฒน์เล่นเนี่ยเนี่ยครับเขาต้องชาร์จ
เดี๋ยว
ปรับระดับแสงได้
ไฟที่รัก
ชาร์จ
ไง
เขาต้องชาร์จไฟ
ไฟ
อืมก็ต้องชาร์จไฟ
ต้องชาร์จไฟ
นี่นะฮะ
ก่อน
ชาร์จไฟก่อนแล้วถึงจะอย่างนี้ได้นี่เห็นไหม
นี่ เราก็แบบว่าถ้าสมมติว่าอ่า
เราเดินเข้าป่าปุ๊บเราปิดนี้เราส่องได้เลย
อ่าปิดอย่างนี้ส่องได้เลย
ส่องได้เลย
พอส่องปุ๊บเราเดินมากๆเรากลัวร้อน
เออ
เราก็ส่องใกล้ๆหน้าแล้วก็
เออเออเราก็พัดไปด้วย
เออ ก็เย็น
แล้วเราเราไปไหนท่านผู้ชมคิดดูนะ มันเท่ขนาดไหนนึกภาพนะสมมติผมไปแล้วผมก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
ผมเดิน
อ่า
ปุ๊บ
เออ
เอาสวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ
อากาศเป็นไงบ้างวันนี้
อากาศหนาวดีค่ะ
อ่าจบ
จบ
จบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อเรามีหลอดไฟ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่หลอด
เรา
เออ
ไฟ
มีหลอดไฟส่องสว่างให้ไออุ่น
เออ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 
ถ้าร้อนเหรอ
เรามีหลอด
น้องอากาศเป็นไงนะจ๊ะ
ครับ อากาศหนาวดีค่ะ
อากาศดาว มันมืดๆไหมจ๊ะ
อ๋อหนูไม่ชอบแสงสว่างค่ะ
จบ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 อกหักอกหักอีกแล้วอกหักอีกแล้ว
น้องตามใจคนถือหน่อยไม่ได้เหรอ
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สมมติเจอเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งเจอผู้หญิงคนหนึ่งเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ฮะ ฮะ บอกบอกตรงๆเลยนะบอกตรงๆบอกตรงเลยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่า
คุณไม่ชอบผู้หญิง <laughs> ไม่เอาแล้วเรามีเราเองก็ได้เราไม่ต้องไปสายผู้หญิงสมมติเราไปเจอแล้วบอกว่ามันไม่ชอบเอ่อชอบมืดๆอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
เออ
เออชอบเอ่อร้อนๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเออ
น้องอย่ามายุ่งกับของพี่ น้อง
แจกเหรอคะแจกฟรีเหรอคะ
ตอนเฉพาะรายการครัวคุณต๋อยน้องโทรมาเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ถ้ามุดน้อง
อ๋อราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อตัว
แจกกี่เครื่องคะเนี่ย
แจกเก้าเครื่องสำหรับผู้ชมทางบ้าน
เอาแล้วอีกเครื่องหนึ่งล่ะ
ให้กับสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยน้องเป็นสมาชิกเปล่าล่ะ
เป็นค่ะ
เป็นเหรอ
เป็นสมาชิก
อ่า
เออ
ที่ไหนฮะ
เป็นสมาชิกอาบอบนวดมั้งครับ จะบ้าเหรอ
เออ
โอ้
โยนอะไรมาตอนนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเออเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมนะฮะโทรมาของดีจริงๆนะฮะไม่ดีจริงๆไม่ซื้อมา
ครับ
ครับ
ว่าแต่ว่าน้องชอบความร้อนหรือความเย็นคะ
อ๋อ ช่วงนี้อากาศร้อนจังเลยค่ะ
เออเลย
เออแม่จะได้
นี่ นี่
ช่วงนี้มองไปไหนก็ไม่ค่อยเห็นมันมืดไปหมดเลยค่ะ
อ่าซองซองน้องแล้วอ่านจดหมายเห็นหรือเปล่าคะ
ไม่เออเห็นค่ะเปิดไฟอยู่ค่ะ
อ่าจบจบอีกแล้ว
ปัญหามาจดหมาย
ครับ
อ่านจดหมายอ่านจดหมาย
เออ
สวัสดีครับ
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 ผมเป็นอาจารย์สอนวิทยายุทธครับ
ครับผม
ฮะ
ฮะ
จริงๆครับไม่ใช่เรื่องตลกผมเป็นอาจารย์สอนวิทยายุทธครับ
อ่ะ
อืม
อืม
ผมสอนได้ทั้งเส้าหลิน บูตึง งอใบ
อืม
อืม
ไทเก๊ก
อืม
โอ้
ลูกศิษย์ของผมนี่โลดแล่นอยู่ในยุทธจักรอยู่ในยุทธภพนี่มากมายเหลือเกิน
อืม
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นเฉินหลง
อืม
อืม
หงจินเป่า
โอ้โหเกินไปหรือเปล่า
หลี่เหลียนเจีย
ว้าว
ว้าว
เกาสง
โอ้
เกาลัด
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่มีแล้วอันนี้ไม่มีแล้ว
เกาลัดไม่ใช่แล้ว เกาลัดนี่คิดเองแล้วคิดเองแล้ว
วันก่อนมีนักเรียนใหม่เป็นเศรษฐี
อืม
โอ้
มาหาผม
อืม
เออ
นักเรียนก็บอกว่าท่านอาจารย์
อืม
ถ้าเตะต่อยแบบเฉินหลงนะคิดเท่าไหร่
อ่า
ผมก็ลูบหัวเขา ผมบอกว่าเจ้าศิษย์รักเอ้ย
โอ้โห
สไตล์เฉินหลงเนี่ยสองล้านบาท
โอ้
นักเรียนก็บอกว่าถ้าแบบหวงเฟยหงล่ะแบบหลี่เหลียนเจียเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
เออ
เออเออ
อาจารย์ก็ลูบเขาแล้วก็บอกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โอ้
นักเรียนก็บอกว่าถ้าข้าอยากจะรู้เรื่องการใช้พิษ และวิธีการแก้พิษ มันเท่าไหร่กันอาจารย์
อ่า
อาจารย์ก็บอกว่าสามล้านบาทขาดตัว
โอ้
แพง
ตกลงนักเรียนใหม่ก็ได้ตำรา ถอนพิษ ตำรารู้จักศึกษาการใช้พิษไป
อ่า
พอสองอาทิตย์ผ่านไปก็โทรมา
เออ
อืม
อาจารย์ แย่แล้ว
เอา
ข้าถูกพิษ
ฮะ
ฮะ
อาจารย์ก็บอกว่า อาการเป็นยังไง ข้าอึดอัด มันเหมือนมีใครมารัดตัวเหนื่อยง่าย เสื้อผ้าบิดราวกับว่าจะขาดใจอย่างนั้น
อ้าว
ผมก็บอกไปว่า <laughs> อันนั้นไม่ใช่พิษ
อืม
เออ
มึงอ้วน
โอ้
เออ โถกรรมจริงๆเลย
โง่จริงๆมันโง่
ไม่น่าซื้อตำราไปเลย
เออทำไมมันโง่ขนาดนี้ไอ้น้องเอ้ยถ้ามันอึดอัดขนาดนั้นโทรมาเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
นี่โทรมาดีกว่า
เอออืม
โทรมาเลยดีกว่าจะได้รับพัดลมมือถือ
เออ
พกพาความเย็นไปได้ทุกที่สะดวกเหลือเกินเหมาะสำหรับผู้รับการเดินทางมีหลอดไฟส่องสว่างและยังปรับระดับเป็นไฟฉายก็ได้นี่เปิดเป็นไฟกระพริบก็ได้
เออ ครับ
แจกทั้งบ้านทันทีเก้าเครื่องแล้วก็แจกผู้ชมที่เป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยอีกหนึ่งเครื่อง
หนึ่งเครื่องเครื่องละ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเราแจกสิบเครื่องมูลค่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
หนึ่งพัน
อะไร
มองไม่ค่อยเห็นเลยมีไฟฉายไหมไฟฉาย
พี่พี่พี่ไม่ใช่พี่พี่
สองหน้าโอ้
โอ้
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เบลอ ก็โอ้ ทำงานกับคนท่านผู้ชมดูสิ ไตรภพเนี่ยเกิดมาน่าสงสารไหม
โธ
เอานี่
่
หันเฮ้ยอย่าหันไปข้างนี้ก็แบบนี้ไม่มีตัวช่วยหันไปข้างนี้ก็แบบนี้น่าสงสารเหลือเกินหนู
ครับ
หนูชอบความเย็นหรือความร้อน
ชอบครับ
หรือ
ชอบอะไรเย็นๆมากเลยครับทุกนี้อากาศเมืองไทยร้อนจังเลยอะครับป๋าค่ะ
ถ้าจะ หนู หนูจ๋าหนูเราไปเดินเล่นกันไหม
ดีค่ะเราไปเดินในป่าดงดิบดี
เดี๋ยวแต่ อ้า หนูจ๋าเราไปเดินเราไปเดินในป่ากันถ้าเกิดว่าในป่ามันร้อนเราก็
ปลาดงดิบ
เปิดพัดลมแล้วถ้าเราเรามองไม่เห็นอะไรล่ะคะ
มีพัดลม
หนาว
เราเปิดไฟ
โอ้ยน่ารักอะ
เป็นคนขี้หนาวใช่ไหม
เนี่ยที่
นี่หนาวยืนชิดๆเตาเดี๋ยวจุดให้
อะไรอะอะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
อะไร
อันนี้คืออะไร
พักดีกว่าเอาพักดีกว่า
ไม่ไหว
เอาพักเชื่อหนู
เกิดเป็น
พักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไตรภพน่าสงสารจริงๆเธอพักเถอะพักดีกว่า
อ่า พักก่อน เชื่อหนู
จะจุดเตา
เพราะ มาติดเตาเล่นไอ้นี่
เอาเอาเยอะเอาเยอะ
ไอ้นี่บ้าไปแล้ว
พักก่อนอ่ะเดี๋ยวขอเติมเติมก่อน
โอ้
ขอเติมก่อนรั่วรั่ว
เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้อย่าลืมนะโทรมาเลยนะครับโทรมานี่นี่แกก็ด้วยไปอยู่เป็นเพื่อนกันเลยไปไปไป
เอาพักเถอะเอา
จะติด
เออ
พักเชื่อหนู
เตาอ่ะ
เออจะติดเตาฮะ
เอาพักเชื่อหนู
มันร้อน
ฮะเฮ้ย
รั่วแล้วรั่วแล้ว
ไง มันหนาว
รั่วแล้ว
รั่วเติมแวะเติมแป๊บนึง
หนูจ๋า
จ้า
หนาวหรือร้อน
ร้อนจ้า
ร้อน เราไปเดินในป่ากันไหม
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดไปเดินในป่าแล้วเกิดเจอสิงสาราสัตว์มองไม่เห็นทำไง
ไม่เป็นไรหนูกินมาเลยค่ะ
เปิดไฟ
อ่า
พักสักครู่เดียวครับ กี่กล้วยครับ
พอน้ำราดอันนี้ครับมันมันหวานหอมกลุ่นขึ้นจมูก
มันใช่อ่ะสวยงามหยดย้อยแม่คุณเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยมาอีกแล้ว
ไม่ครับ ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ Hello
ครับ
ครับผม
YouTube
ห้า
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน